เออยืนยังไงให้เหมือนน้ำล้างตีนวะ
จีบสาว
ไอ้จีบเหรอ
อ่ะ
นี่จีบให้ดู
ทำให้ดูหน่อย
เอาเลยของแท้เลย
เป็นใครมาจากไหนฮะเข้ามาในนี้ได้ยังไงเป็นคนไม่มีมารยาทแบบนี้ได้ยังไงฮะนี่ไม่เห็นป้ายหน้าบ้านได้ยังไงเขาติดป้ายเอาไว้ว่าห้ามเข้าก่อนได้รับอนุญาตหรือว่าทำแบบนี้จนเป็นนิสัยไปแล้วถ้าแบบนี้จนชินใช่ไหมเข้ามาในบ้านของคนอื่นแบบนี้ได้ยังไงทำแบบนี้เนี่ยมันไม่ถูกต้องคนอย่างคุณเนี่ยนะมันจะต้องเจอคนอย่างฉันนี่แหละฉันจะบอกให้นะว่าคนอย่างคุณเนี่ยนะฉันไม่ได้เจอคนดีๆหรอกฉันบอกไว้ให้เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าถือวิสาสะแบบเนี้ยคนแบบนี้เนี่ยนะนิสัยไม่ดี
เฮ้ย ทำไมเขอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
มารยาทก็ไม่ดีด้วย
โนโนเดี๋ยว
แล้วทำไมไม่ห้ามล่ะ
ตอบโต้
คุยกับเขาบ้างสิ
เอ๋ตอบโต้ครับ
กู
เอ๋ตอบโต้ครับ
กู กูจำเรื่องไม่ได้
เอาอะไร นี่เอางี้
ปกปกติกูเป็นอีกตัวหนึ่ง
เดี๋ยวจะสอนให้
เออ
พอเขาพูดปั๊บด่าปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ไม่รู้ว่าจะให้หยุดจังหวะ
แล้ว
นี่พอเขาพูดปุ๊บเราอย่างนี้เลย
ไหนไง
เราต้องเออเราต้องแข็ง
คุณจะมาดุผมไม่ได้นะ
จำให้ได้
เออ
ทำไม จำให้มันได้หน่อยอะไรก็ลืมอะไรก็ลืมนี่จำได้ไหมคนเนี้ยสูงสูงนะไม่ใช่ตัวเล็กๆนะ
ก็บอกไปสิที่เจอวันนั้นน่ะก็สูงแบบนี้แหละ เออแต่คนละหน้ากันไม่ใช่หน้านี้
ไม่รู้
พี่
สเปคกูดำปีหมีควายกูชอบ
นะ
เดี๋ยวน้องจัดการเองปากเก่งๆแบบนี้มันต้องเจอกันสักหน่อยละ
เอาเลย พี่ลองนี่นะ
คุณ
ทำไม
คุณรู้ไหม บ้านคุณเนี่ยนะ รู้
นึกไปพูดไป
มึงเนี่ย
นี่ไม่เห็นป้ายหรือยังไงว่าห้ามเข้าก่อนได้รับอนุญาต
คุณ ก็เห็นแล้วไงเขาเขียนว่าให้เข้ามารับอนุญาตไง
เฮ้ย อย่ามาปากดีนะ
แล้วคุณนะไม่ต้องห่วงเลยนะไอ้บ้านคุณเนี่ยทำไมผมจะเข้าไม่ได้ ผมเนี่ยสี่คนเนี่ยที่เข้านอกออกในบ้านคุณก็ได้อย่าว่าแต่บ้านเลยห้องนอนคุณผมยังเข้าได้เลย
เออ
อย่ามาหยาบคายนะ
เดี๋ยว
เป็นใครล่ะฮะ
ผมอยาก อ่ะเดี๋ยวแนะนำตัวให้รู้จักผมไพฑูรย์กับพี่เพทายสองคนเป็นเจ้า
เจ้าของแผ่นดินนี้
เจ้าเจ้า
ลานาไทย
โอเค เขาเป็นเจ้ารู้แล้วนี่
อ่ะมันไม่นั่งอ่ะ
คะ ถวายบังคมด้วยเพคะ ที่หม่อมฉันทำความเคารพเพราะว่าพระองค์เป็นเจ้าฟ้าพระมหากษัตริย์ แต่ว่าหม่อมฉันไม่เคารพในกิริยามารยาทของพระองค์นะเพคะ
โอ้โห อุ้ยเขาดุเลยอ่ะเขาดุเลยอ่ะ
อย่าไปกลัวดิ
อย่าไปกลัวสิอย่าไปกลัวสิ
ฮะ
คุยเลย
เออ
แน่มากไง
ก็แน่ละสิ
แน่จริงเปล่า
อุ๊ย
โอ้ยไอ้ผัด
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สองมือ
ใช่
อันนี้คือโกรธจริงหรือโกรธนอกบท
ในเรื่องต้องโมโห
อย่านักเลงนะ
นี่มาสิ
เฮ้ยมันจะเกินมารู้
เอ้ยโอ้ย
อ๋อ
ใจหายแวบเลย
ผลักเหรอเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ผลักเหรอ
เออ ผักผักโดนเลยเหรอเยอะเอาไหม
เอาไหมอ่ะ
เฮ้ย
ห้ามทำไมจะดู
อุ้ยห้ามมันมันน่าเกลียด
ห้ามเออต้องห้าม
ดูสิเนี่ยเขาไม่มี
ของท่านออกไปก่อน
เดี๋ยว
มารยาท
คนคนนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
เลย
ดื้อมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ฮะ
มึงคิดว่ามึงเท่มาก
เฮ้ยนี่เกเขาเรียกว่าประคองเรื่อง
หายยืนเป้าจุงอยู่ด้วย
เข้าไปจัดการสิคุยไม่รู้เรื่องเลย เดี๋ยวฉันจัดการให้จัดการเลยนะใจเย็นก่อนนะ
เรามันใจร้อนมากเกินไป เดี๋ยวพี่คุย
เดี๋ยวฉันคุยให้ จัดการให้รู้เรื่องนะ
ใจเย็นนะคุณหนู
พระองค์เพคะ
เธอ
พระองค์ท่านมาทำแบบนี้
พี่เธอเนี่ย
มันไม่ถูกต้องนะคะ
มาด่าว่า
นี่บ้านของหม่อมฉันพระองค์จะเข้ามาอย่างนี้
พี่เธอเนี่ยมาด่าว่าน้อง
มันไม่ถูกต้อง และอีกอย่างหม่อมฉันเนี่ยเป็นผู้หญิงสองคนพระองค์จะเข้ามาบ้านหม่อมฉัน
โอ้สู้เขาหน่อยสิ
มันผิดนะเพคะ
อืม
แล้วอีกอย่างหม่อมฉันสองคนก็จะเสียหาย
อันนี้พูดเสร็จเรียกกูด้วย แล้วทำไมไม่ทักสักทีเรา
เฮ้ย ไม่ต้องทักนี่ช้าๆอย่างนี้นะ
ทำไม
ชอบ
อ้าวถ้าไม่ชอบทำไมล่ะช้าก็ช้า
ช้ามันตามไม่ทันถ้าไวแม่งตามทุกที่เลยต้องอย่างนี้ช้าๆเชื่องช้าดีมาก
อ๋อ
เออก่อนมันจะไปใช่ไหม
เออ
เสร็จเรียบร้อย
เอออะไรอะไรเสร็จ
แต่งตัวเสร็จเรียบร้อยกลับบ้านได้
ผมคุยกับคนแบบนี้
เขาจีบกันไปแล้ว ไปจีบโชว์หน่อยดิ
อีหนู เอ๊ะ
นี่เลยไม่ได้เรื่อง
มานี่ไอ้น้อง
เฮ้ย
เลย
ชาย ผู้หญิงนี่ด่าเราเพราะอะไร
เขาว่าเรา
ไปสู้เขาได้ยังไง
อ้าว
ผู้หญิงอะ
เราพูดแบบเนี้ย
ด่าเราเพราะอะไร
ด่าประจาน
เออ
เราต้องจูบประนามเนี่ย
ทำไง
เดี๋ยวเจอกู
ครับ
เฮ้ย
ฮะ
กูเลือกมันตอนไหนวะ
ออกมาเดินมาหามึงเอง
ไม่มีใครแล้วเหรอ
เออ
โอ้เจ๊คนนั้นหน่อยก็ไม่ได้เธอทำไมอะฮะ
อย่ามาปากดีกับฉัน
เขาไม่ได้ไปดีไม่ได้ตายแล้วพวกไปกับคุณตะคุณตาไปกันเลย
โอ้ ผู้หญิงหนังแน่น
ไอ้เบลสู้สิ
พูดได้อย่างนี้
เฮ้ยมึงบอกมาให้จริงจังไม่ใช่เหรอเฮ้ย
ฉันก็ไม่ชอบ
ผู้หญิงถีบได้ไงวะ
เฮ้ยผู้หญิงที่แปลว่าผู้หญิงรักเรา
ไม่ได้ไปไปเข้าไป
เออ
เอา
คนกำลังหาคืนคืนเลยเอา
ไป สู้มันจะไปยอม
ผู้ชายไว้ใจยาก
เอาคืน
ไม่ได้เลยไปไป
อย่ามาแตะเนื้อต้องตัวฉันนะ
ทำไมล่ะมันโดนไม่โดนหรอก
ฉันไม่ชอบอย่ามาแตะต้องตัวฉัน
เฮ้ยไม่ไม่เป็นไร
ผู้หญิงถีบสองครั้งเนี่ยแสดงว่าเขาชอบมึงมาก
จริงเหรอวะ
จริงไป
ผู้ชายสถุนสกุลต่ำเขายอม
อย่างนี้นะคุณรักหมดใจเลย
ไม่ตักน้ำใส่ชะโงกกะโหลกดูเงาซะมั่ง
กะโหลกอีกฮะเป็นไรเป็นไหน
เฮ้ยอย่าอย่าอย่า
ไหน อะไร
อย่าทำมัน
อะไร
ไอ้สัตว์
โอ้ผู้หญิงที่ไหนด่าผู้ชายไอ้สัส
สมบัติ
ในเรื่องกูต้องถีบมึงสิ
เอาก็เมื่อกี้พี่เอสพี่บาพี่บิ๊กเขาบ่อยทีบ
ใคร
เขาชักกี้เบล
คนนะครับกระซิบ
ครับ
เดี๋ยวเข้าไปข้างหลัง
อะไรมันพูดอะไรงูยิ้มงูยิ้มวะ
นี่
ถ้าเธอทำฉันอีกเนี่ย
อย่ามายุ่งกับฉันนะ
ฉันจะจูบเธอ
จะจูบฉันเหรอ
เออ
ก็มาสิ
เฮ้ยเอาทำให้เขาอายเขาทำให้เราต้องอับอายขายขี้หน้าคนอื่นเขา
อย่ายอม อย่ายอม
เอ
แอบไปไหนล่ะโอ้โห
ระหว่างจมูกกับมือผู้ชมจะชื่
โอ้โห
ฮะ
ทำไมมึงลงห้วยจังวะ
เออ
มาลองกันดูก็ได้ จะเลือกข้างไหน แล้วนั้น เดี๋ยวพี่จะจูบ
เดี๋ยวฉัน จะต่อย
มึงร้องโทนไหน
เยอะเยอะเยอะ
เอาสิ
คอยเยอะ
เอามึงต้องตั้งเสียงมาก่อนสิ เดี๋ยวพี่จะจูบก่อน
พี่จะจูบมาจูบให้ตรงเสียงที่พี่ขา
เดี๋ยวพี่จะจูบ
เดี๋ยวฉัน จะต่อยเยอะเยอะเยอะ
จะจูบให้หอยเยอะ
เฮ้ย
ไอ้
อะไรตบ
โอ้ย
ร้องได้ไหมเนี่ย
ตบสิ
ลงตบดิ
อะไรนะ
ลงตบ
ต้องตบใช่ไหม
อืม
ขออีกรอบ
เดี๋ยวพี่จะจูบ
เดี๋ยวฉัน
จะถีบ จะจูบให้ขมิบ
เอ๊ะ
โอ๊ย
ลงตบดิฟุก
มึงร้องลิเกได้ไหมเนี่ยร้องเป็นเนี่ยกูร้องก่อนอะไร
ลงตบ
เคยดูไหมลิเกพรเทพอ่ะพรเทพอ่ะ
ใครพรเทพ
อ้าวพรเทพอ่ะไม่เคยดูไงดังจะตาย
พ่อบุญธรรมมึงอ่ะ
เออ
อ้าวแล้วทำไมไม่อยู่กับพ่อล่ะ
โอ้ไม่อยู่แล้วแก่จนจะรำไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยวพ่อก็มาถีบเอาหรอก
เอาเลยลงตบดิ
เออ
เดี๋ยวพี่จะจูบ
เดี๋ยวตีด้วยแบก
จะจูบให้แต่ มันจะร้องยังไงละกรเล็บเนี่ย
เอาก่อนอะไรอะครับพี่ขา
ลงตบ
ลงตบใช่ไหม
เดี๋ยวพี่จะจูบ
เดี๋ยวฉัน จะตบ
จะจูบให้หลบไม่ทัน
ระวังนะ
จูบนะ
โอ้โห
เออ
ตบ โอ้โห เอียง โอ้โอ้ยโอ้ย โอ้โห เอาสิเอาจูบจูบ
เอาสิวะ เออ การแสดง
จูบพี่จูบ
มึงไม่จูบวะ
เอา
จูบสิหือ
ปืด
เอาการแสดงไอ้น้อง
จูบ
ว่า
มึงนี่เลวนะ
เดียว
จูบสิ
เฮ้ย การแสดง
เออ
จูบคือจูบเล่นลิเกมต้องจริงจัง
เออ
จูบ
จูบ
มา
เออ จูบ จูบไปเลย
จูบ จูบมึงไม่จูบใช่ไหมมา
เฮ้ย โอ้โห โอ้ยแม่งโอ้ยไอ้ปุ๊กใส่โต๊ะหูด้วย
โอ้โห โอ้โห แม่งยกซดเลย โอ้โห ดูเยอะ โอ้โห โอ้แม่งไหว้แล้ว มึงไหว้นี่มึงเป็นอะไรอ่ะ ดูดนี่มันดูดปากจริงๆเลยเหรอ
กูบอกว่า
เขาให้จูบปาก
เป็นไง
ไอ้เบียร์ไปจูบจักรแล้
บอกทางสื่อโซเชียลด้วยนะคะ
ว่า
ว่าดิฉันสงวนลิขสิทธิ์ แกวก็แกวเหอะถ้าเจอฟุกเป็นไงล้มทั้งยืน
มึง
ฮะ เป็นไง
มึงบอกเลยกูไม่อยู่ตรงนี้แล้ว
รักแร้ไม่เหม็น
บอกเลยนะครับพี่ ถึงท่าจะไม่ฟินแต่กลิ่นน้องได้
ไปปุ๊บ
ไปโรงแรมเหรอคะ
ไปจูบก่อนดิ จูบก่อนเออจูบก่อน
ไป
ไปไปโรงแรมไป
ไปอ้วก
ไอ้หนู
กู
จัดการ
เห็นแล้วใช่ไหม อยากโดนจูบไหม
อยากโดนตบไหมล่ะ
ลองดู ระหว่างจมูกกับมือผู้ชมจะถือ ข้างใน
หนักแน่หน่อยหนักแน่หน่อย
อย่างนั้นมาลองก็ดูก็ได้
นี่
จะเลือกทางไหน
ลิเกต้องจริงจัง
ลองเลือก
เดี๋ยวพี่จะจูบ
เดี๋ยวน้องจะตบ
อุ้ย แหมที่ตบที่ตบพี่ตบแล้วเพี้ยเลย
ไม่ได้ยินเหรอ
ตบดังๆไม่ได้ยิน
เบาไปเหรอคะ
มันต้องจริงจังลิเกต้องจริงจังตบให้ดังแป๊ะอย่างนี้เลย
อ๋อ ขออีกรอบค่ะ
เดี๋ยวพี่จะจูบ
เดี๋ยวน้องจะตบ
อะไรนะ
อะไรนะคะ
ไม่ได้ยินนั่งเลย
โอ้โห
อ๋อ ไม่ได้ยิน
โอเคแม่แม่ชนะจบ จะไม่ได้ยินอะไรโอ้เป็นตรงนี้ไม่ได้เหรอบิ๊กเอ้ย
ไม่ได้ไม่ได้เลย
เข้มแข็งหน่อย
ตบจริงยืดตูดยับเลย
เออ
อะไรเดี๋ยวพี่จะจูบ
เดี๋ยวน้องจะตบ
จะจูบให้หลบไม่ทัน
มา
เฮ้ย
โอ้โห แม่งดึงยันเสื้อเลย
จูบไปจูบ
โอ้โห ไอ้นี่ขึ้นบันได
เฮ้ย
แม่งตัวเสียเปรียบแต่แม่งขึ้นสูงกว่า
ไปไง
โอ้โหไปจูบไปจูบจูบเขาเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยไอ้เบลไอ้จิ๊บหาย
ทำไมอ่ะ
แม่ใครใครก็รัก
เนี่ย แม่ใครอ่ะ
เอาเมียพ่อมึงเหรอ
กูพูดอะไรออกไปเนี่ย
ไม่เกี่ยวมึง ไปแล้ว
ไปแล้วไปกันหมดแล้ว ไอ้หนูมานี่มาหาลุงนี่
ขอบคุณนะลูกที่ช่วยแม่เอาไว้ เรื่องของครอบครัวเธอแยกแยะก่อนแสดงก่อนลูกนะ
ไอ้หนูมานี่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  เหลือผู้หญิงคนหนึ่งชอบไหมชุดสีขาวอะ เอาทำไมไม่ชอบอ่ะ
แดง
ถ้าไม่ชอบนั้นลุงบาสขอนะ ถ้าไม่ชอบลุงบาสขอนะ
ได้
อ่ะแล้วหนูชอบคนไหน
ม่วง
ชอบสีอะไรวะ
ชอบชุดม่วง
ชุดม่วง
อ๋อ
อ่า
เอาไปแล้ว
อ่ะ โอ้
แล้วก็ต้องไปคุยกับพ่อมึงเองนะชุดม่วงอ่ะ
ว่า
เดี๋ยวลิเกที่อยากจะออกก็ออกจะเข้าก็เข้าได้เลยดูเนี่ย
เดี๋ยวต้อง
จัดการนะ
จัดการคนนี้ก่อน
เดี๋ยวฉันจัดการคนนี้เอง
ขออภัยคุณชื่ออะไรบอกที่
บ้าหรือเปล่าอยู่ๆมาถามชงถามชื่ออะไรฮะไม่ได้รู้จักกันซะก่อนมาถามชื่อทำไมอะไอ้บ้า
ขออภัยคุณชื่ออะไรบอกที่
โอ๊ยก็บอกแล้วไงกูเป็นนายอำเภอได้ไงฮะเป็นนายอำเภอหรือว่ามาจดชื่อกูเนี่ยทำไมไม่ต้องถามชื่อเนี่ยฮะไม่ต้องทงไม่ต้องถามต้องชื่อเจ้าไม่ต้องมีฮะไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้นแหละจริงๆแล้วจะทำอะไรก็ทำเลยฮะมึงจะถามชงถามชื่ออยู่นั่นแหละโอ๊ยไม่เป็นงานเลยมึงเนี่ยฮะไม่เหมือนพ่อมึงบ้างอะฮะพ่อมึงก็เป็นงานเนี่ยไม่ต้องถาม
ช่างแม่งเถอะ
เดี๋ยวมาถามกูก่อน ไม่ถามแล้ว